แล้วพี่น้อง <coughs> พอดีอาลีมาฮอดอยู่ป่า เจอเขาเจ้าเผาถ่านอยู่นี่ อาลีว่าอยู่สมพอ อาลีมาต่ออาทิตย์แล้ว ไก่ป่ายังขันอยู่ มาวันนี้บ่ขันทุกคน
นี่ก็ตาม
โอปิ้งเมอจอนฟอน จอนฟอนเยอะ โตคำนำ
บ่เรียง
ละส่วนนะ
โอเค
<laughs> สบายดีพี่น้อง สบายดีตอนเช้า มื้อนี้อาลีสิพาทุกคนไปต่อไก่นำกัน เพราะว่าบ่ได้ไปหลายมื้อแล้วทุกคน แล้วปืนอาลีก็ดีแล้ว แต่มื้อนี้อาลีสิไปปักคืนเนาะ ไปปักบ่อนที่อันอาลีไปต่อมื้อนั้น แล้วมันบินออกหั้นนะทุกคน มาหม่อๆ อาลีบ่ฮอด 3 เมตรซ้ำ อาลีบ่เห็น บินออก อาลีจะเอาตัวเก่านี่แหละ ไปลองเบิ่ง ถ้าว่าตัวนั้นบ่เข้า อาจจะมีตัวอื่นเข้านะ เพราะว่าในกลุ่มของไก่ป่าอาจจะมีหลายตัวอยู่ในนั้นเนาะ แต่มื้อนี้บ่ได้ยินขัน มื้อนั้นได้ยินขันก็ มื้อนั้นได้ยินขัน มื้อนี้บ่ได้ยินขัน นี่สิไป ตอนนี้ก็ 7 โมงปลายนิดนึง 7 โมงปลาย 12 ทุกคน ย้านอย่างเดียวก็คือ ย้านมีคนมามอยไก่ เพราะว่าไปแต่ละเทื่อเຂົามามอยไก่แล้วอาลีแบบบ่อยากไปเลยนะ ไปเบิ่งนำกันมื้อนี้สิเป็นจั่งใด แล้วพี่น้อง <coughs> พอดีอาลีมาฮอดอยู่ป่า เจอเขาเจ้าเผาถ่านอยู่นี่ อาลีว่าอยู่สมพอ อาลีมาต่ออาทิตย์แล้ว ไก่ป่ายังขันอยู่ มาวันนี้บ่ขันทุกคน เขาเจ้าตัดไม้อยู่นี่ แล้วก็จูดถ่านอยู่นี่ <sighs> หมดเลย มาคงเมื่อยทุกคน 40 นาทีย่างมา ทั้งย่างทั้งแล่นเนาะ เดี๋ยวอาลีจะไปถามเขาว่า ทางนี้มีทางไปทางอื่นบ่ ถ้าไปทางอื่นได้ อาลีสิไปทางอื่น ลองเบิ่งพี่น้อง ตอนนี้ 7 โมงครึ่งละ ไป Hello, hello. <laughs> โอ้ เจ้าต่อเฮียรยง
อ๋อ โอ้ย ครึ่งรุ่นด้วย
ອໍ ເມີ ຢັດດາໂຫ
เปิ้นโม่นะ
เปิ้นโม่นะ
โอ้ย
เมือยองตัดเตสะอองนี่น่ะ
โอ้ กึดสะอองนี่
อ๋อ
โอ้ กึดนี่สตัดเต เรื่องของเครื่องรุ่น
อ๋อ <laughs> โอ้ เราจะต่อเฮียมันขี้ซะ
โอ้ เมโทรละโห
เมโทรลงโห
โอ้ เรียกอันนี้เหรอ คนโตรเม
เกอ เกอ เกอ
เรียกอันนี้
อ๋อ
ครับ อันนี้ละโห
บลาโหนี่เมือมกดาโหหรือว่าเมือ
โอ้ อามาเขาเหี้ยบ่นาย
อ๋อ
เพิ่มเขตอีเดียงเด็กก็เปิดตรงนั้นละเขตแยะ
อ๋อ
เขตเด้ละก็มีเมื่อเนาะ การหาเบอร์
อ๋อ
เริ่มจำกัดดอก เริ่มยกปังอ้องปังนุปังกะเนาะ
ขอบใจยง โอจียอลองโหแล้ว
นี่จุดตามร่อง นี่จุดขี้ อยู่ที่ร่องนี่แหละ ลักเขาเลย
อ๋อ
แปลนเลย
เด้อ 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 เด้อ
ตลอด ตลอดยามแหละ
<laughs> ขอบใจ
นี่ก็ตาม
โอ้ ปิ้งเมือจอนฟอน จอนฟอนเยอะ โตคำนำ
บ่เรียง
ละส่วนนะ
โอเค
<laughs> ได้แก้มน้อง
น่ะ โอ้ หานไปแล้ว
หานแล้ว โตความนำอยู่
น่ะ เออ น้องบ่มุ้ย เออ คันเฮ็ดตึก
อ๋อ
เฮ็ดลงฮูบละเนาะกาย เฮ็ดไปวับ
เดี๋ยวกัน
อันต้นมันมานี่
เด้อ เด้อ ขอบใจ
โอ้ ล่ะ คุณตุ้นมาเอื้อ
จะว่าไปอาลีก็บ่สิฮู้ทางทางนี้นะ อาลีก็ฮู้บ่อนเดียวนี่ทุกคน ฮู้แต่บ่อนเดียวนี่ แต่ว่าเคยมาต่อนะ เคยมาต่อ แต่ว่ามันเป็นอันไฮ่รกเขาเจ้า แล้วอาลีก็มาเลย ก็ฮู้แต่บ่อนเดียวนี่ แล้วอาลีก็สงสัยว่า เอ๊ะ ไก่ป่ามันคือบ่ขัน มาเบิ่งแล้ว โอ้ เขาเจ้าถาง เขาเจ้าอันนั้น เฮ็ดอัน เขาเจ้าเฮ็ดอันแม่นก็บ่อนจุดถ่านนะทุกคน ตอนนี้ก็งงทางอีกตื่มละ โอเคทุกคน เดี๋ยวอาลีไปก่อน ไปฮอดป่าพุ้นละ อาลีจะถ่ายอีกตื่มเด้อ โอ้ ทุกคน ก็มาต่อแถวนี้ มาเจอเขาเจ้าตัดฟืนนี่ บ่ฮู้จะไปทางใดเลย เดี๋ยวอาลีสิขึ้นไปเทิงหั้น ขึ้นไปวางแถวเทิงเลย เขาบ่เข้าก็อย่าทุกคน อาลีสิกลับแล้ว ไปหั้นก็เจอคน มานี่ก็เจอคน ไปละ